ภัยกันนะก็ขอให้เขาแบบกลับปลอดภัยไม่ต้องเกิดอะไรกับเขา เสียงอะไรวะ ลุง
ที่เราเจอเมื่อกี้ สรุป
มันลากไปอย่างนี้
ลุงไม่ได้หายป่วยนะ เรา
อยู่ไหน
เฮ้ย
ใช่ปะ เฮ้ย
ไหน
เห็นไหมเห็นไหม
ไหน
เฮ้ยปล่อยลุง
เฮ้ยพี่ นี่นะมันลากลุงไปอยู่เฮ้ย
เฮ้ยปล่อยลุง เฮ้ย เชี่ยวไวยังวะ
ไปแล้ววะ มีกูซูมนะกูเอากล้องพยายามกล้องเอา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
ครับผม
ต้องพูดเสียงดังเพราะว่าตอนนี้
น้ำขึ้นสูง
น้ำ สูงมากแรงมากแล้วก็ เรา ไปส่งคุณลุง ที่เราเจอในป่าเนี่ยนะเราแบกไปที่กระต๊อบน้องตั้มไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้างแต่เมื่อคืนน้ำแทบไม่มีทุกคนนะเช้ามา
เมื่อวาน ที่ส่งอ่ะ
น้ำ เลยทุกคนนะดูดิ
ก็คิดว่าตอนนี้ลุงแกคงจะ พักผ่อนอยู่ที่กระต๊อบอยู่นะเพราะว่าน้ำขึ้นสูงคงจะไปไหนไม่ได้อันตรายทุกคนแต่ว่าน้ำไม่ได้ขุ่นหรอกมันแค่ปริมาณเพิ่มขึ้นจากเก่าแล้วก็เมื่อคืนอ่ะเกิดจากฝนตกต่อเนื่องทั้งคืนเราก็เข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันมืดมากไง
ใช่
ก็เลยจะมาตอนเช้าแทน เช้ามาก็รีบกันเข้ามาทุกคนว่าแต่มาเจอทีก็น้ำขึ้นสูงแล้ว
เดี๋ยวผมก็ใหญ่
เดี๋ยว
จะอ้อม
ขึ้นป่าดีกว่า
ทางป่าแล้วคนนะด้านหลังนี้ขึ้นไป เราไม่สามารถ ลุยน้ำได้เราเปียกหมดแน่ถ้าเราไปถึงอ่ะ
เดิน มันเปียกแล้วก็เดินช้ากว่าเดิม
เดินช้ากว่าเดิม
ขึ้นป่าเร็วกว่า
มันก็ไกลอยู่เหมือนกันโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นป่าไปแล้วก็ฝากพี่เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับผมไปเดินทางกัน
โอเคทุกคน ถือกล่องลื่นนะเว้ย แม่งโคตรชันเลยทุกคนตอนนี้คือถ้าเราไม่ไปทางนี้เราก็ไปทางน้ำลำบากทุกคนดูดิ น้ำคือมาเยอะมากทุกคน
ขึ้นหน้าแข้งอ่ะ
ใช่หน้าแข้งบางทีบางจุดถึงหัวเข่านะ
ใช่
คือไปได้แต่ว่ามันช้าทุกคนแล้วก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนะกลัวลื่นกลัวอะไรเงี้ยจะเปียกน้ำกันหมด โหขึ้นทางชันทางป่าไปก่อนนะต้องเป็นอย่างนี้ก่อนทุกคนเพราะว่า ไม่มีทางเลือกแล้วนี่คือทางที่ดีที่สุดแล้วทุกคน แต่ว่าทางนี้อาจจะลัด อ้อมไปไกลใช่ไหมเล็ก
ไกลน้อยแต่ก็ไม่เปียก
ไกลหน่อยแต่ไม่เปียกทุกคนถือว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจนดีนะ ยังโชคดีที่เราลงข้ามมาได้ทุกคน ไปได้เปล่ามีทางเปล่า ทุกคนจะ มองไปข้างล่างคือน้ำอะแล้วก็เชี่ยวมากทุกคนเนี่ย
ถือว่าขอบคุณบาลูเหมือนกันนะ ที่เจอแล้ววิ่งมาบอกเราอะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ ลุงเขาไปตัดได้ยิงยังเมื่อย
<laughs> มึงอย่าพูดที่เป็นแต่ละดี
เราให้ยาไปนะไม่ต้องห่วง
ลางไม่ดีเลย เฮ้ยมึงดึงหน้ามากูดิ
นะ
ดุดละ โอ้เสียงน้ำดังมากคนนี้เสียงน้ำปะ
ใช่
ฮะ
ต้นไม้สวยวะ นี่มีอันนี้เกาะด้วย เถาวัลย์ด้วย
นะ
สวยอะ
เออสวยจริง
นุ่มมากเลยโอ้โห
เป็นไง เนี่ยปะ
นิดหน่อย ถ้าเขาหายดีแล้ว เราจะให้เขาเดินทางกลับของเขาเอง
คือเราไม่อยากจะช่วยเหลือใครแล้วทุกคน
เราเหนื่อย
คือ ไม่อยากจะมาผูกติดผูกมันคือแค่เราตอนนี้เราก็เหนื่อยแล้วต้องมาเจอปัญหามากมายยิ่งแค่ล่าสุดที่เกิดปัญหาที่บาลูพาคนเข้ามานี่ก็ถือว่าเราเสี่ยงแย่มากนะตอนนั้น ใช่ไหมเขาก็ผ่านมาแล้วขอให้มันผ่านไปเรื่องอะไรผ่านไปให้หมด ต่อจากนี้ขอเจอเรื่องดี โหน้ำเสียงดังมากเลยทุกคนบอกเลย อ๋อ เหมือนจะมีทางเดินหรือเปล่าเล็ก
น้องตั้มมาทำไว้เปล่า
ไม่แน่เพราะต้องเดินอ้อมน้ำจริงๆนะ
ใช่
แต่ป่าสวยดีวะ ไปดูว่าคุณลุง เป็นไงบ้าง เมื่อวานเราจากที่เรากลับมาส่งถึงกับตอบองตั้มอะแค่องตั้มอะเราก็ ไม่อัปเดตต่อเพราะว่าเรารีบกลับบ้านก่อนมันเริ่มค่ำไง ก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้แกกินไปละเมื่อวานอะ โผล่ไหนวะเล็ก
มาก่อนมาก่อน
ข้างล่างเป็นน้ำเชี่ยวมากทุกคน ก็ดีกว่าเดินทางน้ำนะทางน้ำป่านนี้เปียกหมดละ โอ้ อะไร เอ้า
หาหมอไม่เจอ
ใครมาสร้างไว้วะ ที่พักเหรอ
เฮ้ยน้องตั้มสร้างใหม่เปล่า
อย่าบอกนะต้องตั้มสร้างให้ใครอยู่หรือเปล่า
เพราะว่า บางอย่างเอาจากถ้ำคนป่ามานะ
อ๋อกูจำได้ละ เจ้าทำพลังคายน้องตั้มอะจำได้ปะ
อืม
กูน้องตั้มสร้างไว้แข็งแรงโคตรแข็งแรงเลย
ใช่
อ๋อ เอาต้นไม้ต้นนี้เลยว่ะ
ต้นไม้ตัดทิ้ง
เออถึงว่าแน่นชิบหายเลย ตรงนี้น้ำขึ้นหมดแล้วดูดิทุกคน
เรามาเจอที่พักที่ใหม่ของใครสักคนน้องตั้มเนี่ยน้องถามน้องตั้มก่อน
น้ำเหลืองอ่อยเลย สร้างไว้เพื่อหลบแบบหลบฝนหรือเปล่าเล็กมดขึ้นข้ามเพียบเลย เพราะว่ามึงอยู่กองมดเมื่อกี้ มีการก่อไฟนะทุกคนมันมีการมาพักแรมหรือเปล่า
ใช่ปะเนี่ยไปอย่างเงี้ย ดีวะที่ดื่มน้ำนี่นะ
ดีแต่ว่า ไม่รู้เป็นของใคร คนดูดิ เมื่อวานมาไม่เห็นเจอเลย
ใช่ไง
กันฝนเลยนะตรงเนี้ย
ไป
เดี๋ยวกลับไปถามน้องตั้มดูว่าเป็นของใคร เป็นระหว่างทางไปหากระต๊อบพอดีเลย ไปต่อไงวะเนี่ย ขึ้นบกฝั่งนี้เหรอ หรือว่าไงหรือว่าไปฝั่งนู้นเหมือนเดิม
ตรงนี้ก็ได้
ทุกคนดูดิถ้าลงไปคือเปียกนะทุกคนนี่ เปียกนะพี่บอกเลย ไปกันต่อทุกคน โหน้ำเยอะก็สวยอีกแบบมาแต่ว่ามันก็เดินลำบากทุกคน ฮึบ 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 ว้าว ตลอดทางเลย ระวังลื่นนะเว้ย เดินมันบกก่อนไหมอะ เนี่ย
ไปแล้วป่ะ
ไปได้อยู่
ไปไป น้ำเยอะมากพี่
หรือว่าจะอ้อมไปทางนู้นดี ขึ้นป่าทางนู้นแล้วก็ไปตัดข้างหน้าเอา ระวังลื่นนะ ได้ป่ะ เราก็เสียวลื่นนะทุกคน ต้องพูดเสียงดังนะน้ำเสียงดังมากเลย ไป ขึ้นบกเลย ได้ปะ โหน้ำขึ้นเยอะทุกจุดเลยพี่ นี่คือกระจากฝนตกต่อเนื่องกันนะทั้งคืน อย่างที่บอกครับบนยอดเขาอะปริมาณน้ำมันเยอะกว่าไงตกทั้งคืนเงี้ย มันก็ไหลสะสมมาจากข้างบน ได้เปล่า ผมบอกใกล้ถึงแล้วทุกคน ใช้เวลานานกว่าทางน้ำ นานกว่าเล็กน้อยนะไม่นานกว่าเยอะเท่าไหร่หรอก ลองเลื่อนลองเลื่อน ข้ามบกไปเหรอ ข้ามบกไปเปล่า ลอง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  หนึ่งสองสาม เฮ้ย ของแท้ว่ะ
โอ้ ก็
หนึ่ง สาม มา โอ้พี่ดูน้ำดิ มันแรงมากเลยพี่
ไป เสื้อมา อะไรวะเนี่ย เขียวๆอะ
เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยอะไรอะ
ภาคเหรอ
ทุกคน เมื่อมี น้องตั้มไม่รู้มาทำอะไรไว้ทุกคนนะ เห็นไหม
โอ้ยสวยนะนี่ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำเนี่ยตอนแรกเป็นบ่ออย่างเงี้ยเจอป่ะ
โอ้
ลึกมากแล้วนะเจอป่ะ
ทุกคนนี่ตอนที่มีน้ำทุกคนนะ นี่
ลุงไม่อยู่เหรอ ลุงเขาอ่ะ
เฮ้ยลุงไปไหนอะ
ไม่อยู่เลย
ลุงไปไหนวะ ทุกคน นี่ตอนที่มีน้ำนะมันก็เอาจะมาแบบ ออกมาแบบสวยนะทุกคนนะ เจอไปยาย ทุกคน ลุงไปไหนวะยาย เจอเปล่า
แค่กดน้ำ ก็มาให้
ไม่เจอเหรอ ทุกคนไม่เจอลุงนะ
อ๋อ ตอนนี้ลุงตั้งมันทำ แนวนั้นต้องปลูกทุกผักข้างใน ตั้งฉลาดมากเลยอะ มันเป็นแนวกั้นดินนะด้วย
เออ
แล้วเอาดินเก็บข้างในเพื่อให้มันสามารถปลูกผักเป็นแนวตรงได้ไม่เอียงใช่ปะ
แจ๋วเลย
ให้ดินเสมอกันแล้วก็เอาพวกไม้มาคั่นแล้วก็ใบไม้มาขัดไว้ไม่ให้มันดินไหลลงไปอะ ฉลาดนะเว้ย
เออ หัวดีมากน้องตั้มเนี่ย
แต่น่าเหนื่อยอยู่นะ ดูดิ
อ๋อ
เนี่ยใบไม้มันขัดไว้กั้นดินไว้ไม่ให้ดินไหลลงมา
อืม
ให้เก็บดินไว้เป็น จุดที่สามารถเอ้ยนั่นอะไรวะ ปลูกอะไรวะข้างๆ
ข่าขิงว่ะ โหน้ำเยอะมากพี่ดู
น่า
พี่จะได้ถ้าดูคลิปของผมที่ผ่านมานะถ้าแบบช่วงที่ไม่มีน้ำอ่ะ
บอก
จะแห้งแล้งไม่มีอะไรเลยทุกคนนะ แต่พอมีน้ำอะบรรยากาศมันเปลี่ยนไปทุกคนนะดู
ลุง เป็นไหนวะเล็กไอ้เหี้ย
โมโจ โมโจ โอ้ไปไหนวะ
เอาเดียวแม่งไม่เจอลุงเลยนะ
ทุกคนตอนนี้เรามาไม่เจอลุงแล้วลุงไปไหนไม่รู้ เพราะว่าเมื่อวานเย็นอะเราแบกมาถึงเนี่ยมันก็ใกล้มืดแล้ว
ใช่แล้วก็ให้กินยากินน้ำเสร็จเราก็กลับไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวเพื่อนอนให้เขาไง แต่เราช่วยได้แค่นั้นจริงๆทุกคนนะเราไม่สามารถช่วยได้เยอะกว่านี้แล้ว จะพาไปอยู่บ้านหรือว่าพาไปถ้ำคนป่าก็ไม่โอเคไม่ตอบโจทย์ไม่ work ไม่ปลอดภัยด้วย ลุง ลุงครับ ไปไหนวะหรือว่ากลับแล้วหรือว่าดีขึ้นแล้วกลับแล้ววะ
ไม่รู้
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่า
ถ้าหายแล้วอาจจะกลับไปแล้วก็ดี
ใช่อาจจะดีขึ้นร่างกายเริ่ม
ก็ดีใจด้วย
ทรงตัวไหวเดินไหวก็อาจจะกลับแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็คงกลับบ้านตัวเอง
อืม
นะ ก็ขอให้เขาปลอดภัยกันนะก็ขอให้เขาแบบกลับปลอดภัยไม่ต้องเกิดอะไรกับเขา ขอให้แกปลอดภัยแล้วกัน ถ้าแกกลับไปก็ดีใจด้วยนะให้แกแข็งแรงดีขึ้นนะก็ถือว่าโอเคเพราะเราก็
อืม ใช่ไง เราถือว่าได้บุญได้ช่วย
เสียงอะไรวะ ลุง
เสียงอะไรไม่ได้
อะไรวะ
พี่เสียงอะไรไม่รู้ดังมากเลย
เสียงอะไรวะว่า
เฮ้ย
เมื่อไรคำรามเล็กสมิงเหรอวะ
นางติ๊กเตรียมไว้เตรียมติ๊กเตรียมไว้เตรียมไว้เตรียมไว้ทุกคนมีเสียงแปลกๆอะ
ลุงไม่ใช่ลุงเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยคล้ายๆเสียงลุงไง พี่มีเสียงเหมือน คล้ายๆเสียงลุงตะโกนออกมาในป่านะคนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลุง
นี่ไหนวะ
ยาย คุณไปไงวะเนี่ย
เข้ามาไปที่นี่ ไม่ใช่พี่ก่อนไปทางนู้นใกล้ๆก่อน
เจอไปยาย เจอเปล่า อยู่ไหน
ไปแล้วไปแล้วแล้ว
พี่ ใครลาก
ลงมาแล้ว
ใครลากไป
ไอ้สมิง เชี่ย
ตามไปตามไปตามไป
นี่
ทุกคนสมิงลากลุงไปแล้ว
ร่องรอยการทำร้ายเนี่ยเห็นไหมฮะคนเนี่ย
เอา เชย
นี่
เฮ้ย ทุกคน
เชี่ยงานเขา
ที่เราเจอเมื่อกี้ สรุป
มันลากไปอย่างนี้
ลุงไม่ได้หายป่วยนะ แต่โดนสมิงลากไปกิน
กูแกออกมาเดินเล่นแน่เลยออกมาเดินหาอะไรกินหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ เฮ้ยไปไหนวะมึงเจอ ไอ้สมิงไปคุณลุงนะเว้ย มึงไป
ยินปะ
พี่
ลุง
เรา
อยู่ไหน
เฮ้ย
ใช่ปะ เฮ้ย
ไหน
เห็นไหมเห็นไหม
ไหน
เฮ้ยปล่อยลุง
เฮ้ยพี่ นี่นะมันลากลุงไปอยู่เฮ้ย
เฮ้ยปล่อยลุง
อย่าทำเมา อย่าทำเมา มึงปล่อยลง
เฮ้ย เชี่ยวไปยังวะ
ไปแล้ววะ มีกูซูมนะกูเอากล้องพยายามกล้องเอากล้องซูมนะตอนนี้มึงวิ่งตามอะเห็นแวบๆทุกคนนะ
เฮ้ยมันมาถึงนี้เลยวะเฮีย มึงจำได้ว่าเคยมามันเคยแปลงกายมาต่างๆซึ่งกูไม่คิดว่าแกจะมา ในช่วงที่แบบน้ำขึ้นอย่างนี้นะ
ไป ทำไม
ไอ้เจ้าเอง
มึงปล่อยลุงเอาไว้ น้ำก็แรงมาก โอ้ยลุงเป็นไงบ้างวะเนี่ย ยายเสียงโคตรดังเลยยาย พี่ได้ยินไหม น้ำแรงมาก
ตามไม่ทันแน่เลยตอนนี้เหมือนมันกดแค้นหนักอยู่ตอนนี้ คำรามหนักมากอะ แปลกนะ เก้าอี้เฮียอยู่กันวะ เป็นท่านั่งไหมนะ
ใครมานั่งเก้าอี้เนี่ยวะ
ทุกคนนี่ป่าหรือคันนี้มีเก้าอี้มานั่งอย่างนี้วะ งานเข้าแล้วกูว่าไม่ใช่เรื่องดีแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าเมงออกมาปล่อยลงอยู่วะ
มึงอยู่ไหน
ปล่อยลง
เย้ตามล่ามันต่อไป
ไปตามหาก่อนไปตามหาก่อน
ไป
ไป พี่ครับ เราเดินตามหามาพักนึงแล้ว เงียบเลยไม่มีเสียงแม้แต่สมิงหรือว่าเสียงคุณลุงร้องนะทุกคนตอนเนี้ย
มีเสียงน้ำที่ดังมากๆเลย
ซึ่งไม่รู้ว่ามันลากตัวไปกินที่ไหนหรือว่ามันลากตัวคุณลุงไปทำร้ายหรือว่าไปจับตัวไปเพื่อเป็น ตัวต่อรองหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ปักหมายนะทุกคน ผมพยายามหายใจว่าคุณลุงไม่น่ารอดทุกคน
เพราะถ้าสมิงลากไปคือไม่เหลือแล้ว
เพราะว่าตอนที่ก่อนที่จะสิ้นสุดเสียงไปแล้วเสียงมันทรมานมากนะ
ไปเดี๋ยวไปเรื่อยเผื่อได้มีวิแววอีก
รู้สึกผิดว่ะพาคุณลุงมาแต่ว่าถ้าคุณลุงว่าเป็นอย่างนี้
แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง
ตรงนะไอ้กูไม่ได้โทษคุณลุงใครนะ ถ้าเราไม่เจอเขาก็คงไม่เกิดเหตุอย่างนี้เปล่าวะหรือว่าถึงเราไม่เจอเขาเขาต้อง
ตายป่าอยู่ดี
ตายป่าเพราะไม่มียาไม่มีอะไรเลย
ใช่
คิดว่าสิ่งที่เขา ยาที่เราให้เขากินอะเขาเริ่มดีขึ้นนะเว้ยแต่ว่า เขาออกมาหากินหรือเปล่าออกมาหาพวก ของป่ากินหรือเปล่าแล้วก็เป็นบังเอิญเจอสมิงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ
อย่างแต่ไม่มีอาวุธติดตัวเลยไงตัวเปล่าอะ
เราก็ไม่กล้าให้ด้วย ถ้าให้ไว้เราไว้ใจไม่ได้ไม่รู้จะทำร้ายใครหรือเปล่า
กูคิดในใจนะ จะโดนได้เหลี่ยมของสมิงเนี่ยหลอก
อืม
ยิ่งแปลงกงแปลงกายเงี้ยเป็นพวก คนที่เราคนรู้จักก็เป็นแปลงกายพวกกูหรือเปล่าเงี้ย
น่าใช่ไง
หลอกล่อแกไปในป่าหรือเปล่า
แกเดินตามเงี้ย
แม่งเอ้ย
ตะโกนเรียกเรียกเราจะวิ่งตามไม่ทันคนนั้นมันไวมาก
เราเห็นชัดปะที่มึงที่ลากอะได้ถ่ายเห็นชัดปะ
เห็นซูมอยู่แต่พยายามซูมแบบนิ่งๆอ่ะแต่ว่ารีบวิ่งตามลุงเลยกลัวแบบลุงเขาเป็นอันตรายสุดท้ายก็ไม่ทัน
คน ต้องขออภัยจริงๆนะขอโทษ คุณลุงขอโทษขอให้อโหสิกรรมให้เรานะเราไม่ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์นี้จริงๆเราคิดว่าคงจะหาที่ปลอดภัยที่สุดคือตรงนี้แล้วคือแบบไม่มีที่ไปไง ถ้าคนป่าเราก็ไม่ไว้ใจเพราะว่าเรากลัวคุณลุงแกเป็นคนไม่ดีเงี้ยเราพูดจากความรู้สึกตรงๆนะ กลัวไว้ใจไม่ได้
เพราะเราโดนมาแล้วเราผ่านมาแล้วจุดเนี้ย
เราเคยเจออย่างนี้มาก่อนแล้วไง ซึ่งเราช่วยได้แค่นี้จริงๆทุกคนแต่ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆว่าบุญลุงแกมีอยู่อ่ะ ขอให้ลุงแกปลอดภัยนะขอให้ไอ้สมิงอย่าทำถึงขั้นชีวิตนะทุกคนนะ ตามหาต่อไหมหรือว่าไง
<coughs> ตามหาก่อนดิ ยังไม่อยากหยุดเลิกค้นหามัน น่าสงสารลุงว่ะ
ผมก็เลยขอเดินตามหาก่อนแล้วก็ขอหาละแวกป่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยให้น้องตั้มช่วยตามหาอีกคนหนึ่ง เพื่อ เรามีบุญหรือว่าลุงคุณลุงมีบุญกับเราอยู่ นะทุกคน ตามหาก่อนนะ
เพื่อมันอาจจะอะไรวะอะไร ใช้ลุงเป็นตัวล่อเรา
ใช่
เราเขาไปหามัน
รอดูก่อน
ไป
สาธุขอลุงปลอดภัยเถอะสาธุสาธุสาธุ ไปตามหาต่อ